สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจด็อกเตอร์ไทม์สาขาโรบินสันร้อยเอ็ด ได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทนะครับ ในรถ TOYOTAYARIS ปี ศูนย์หก นะครับ ระบบ Smart Key นะครับ ตัวนี้เราโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมของลูกค้านะครับ ล็อก unlock นะครับ ระบบรีโมทใช้งานได้ จะมาทดสอบระบบสตาร์ทดูนะครับ เหยียบเบรก สตาร์ทติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ของลูกค้าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นมาให้ใหม่นะครับ จะมา test ระบบให้ดูนะครับ ล็อก unlock นะครับ ระบบรีโมทใช้งานได้นะครับ จะมาทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทนะครับ ระบบอิโมทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ ขอบคุณครับ